สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะมาดูเลย อันตรายอย่างยิ่งเลย นี่ค่ะ อันตรายอย่างยิ่งเลย อันตรายแบบไหนมาดูกัน เขาเรียก เขาเรียกว่า เมล็ดกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า แต่ทำไมถึงมีเมล็ดออกมา อันตราย อันตราย ไม่ควรใช้เลย ในกระทะก็กล้วยนะคะ นี่ลำจวนทำให้ดูเลย สดๆร้อนๆเลยค่ะ อันนี้มันทอดค่ะ มันแครอททอด กรอบนอกนุ่มใน วิธีการทำอย่างไร ลำจวนได้ลงไว้ให้แล้ว นะคะ ลำจวนทำคลิปไว้ให้ดูเรื่อยๆเลย แทบทุกวันเลย ดูในไลฟ์สดได้ นะคะ ในกระทะคือกล้วย กล้วยน้ำว้าเหมือนกัน แต่ คนละหวีกับตัวนี้ คุณรู้ไหม เมล็ดกล้วยแบบนี้อันตรายมาก อันตรายหลายเด้อจ้าเด้อ อย่าใส่เด็ดขาดเด้อ อย่าเอามาทอดขายให้ลูกค้าเสียลูกค้าทันทีเด้อจ้าเด้อ ลำจวนสิบอกให้ อันตรายแบบใดวะตี เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าชนิดของกล้วย นี่ กล้วยน้ำว้าที่ลำจวนไปซื้อมานี่ ให้สังเกตเด้อจ้ะ มันมีเม็ดแบบใด กล้วยชนิดนี้ เพิ่นสิเป็นโค้งๆจังซี่ กล้วยแก่อยู่ บ่แม่นว่ากล้วยบ่แก่ กล้วยหน้าพรรษาก็สิมีลักษณะแบบนี้แหละจ้ะ แก่อยู่ แต่ว่าบ่แม่นแก่จนเต็มที่ แต่ว่าเขาผันมีเมล็ดมา อย่าใส่เด็ดขาดเด้อจ้ะเด้อ ลูกค้ากินไปนี่ได้เรื่องเลยนี่ ห้ามนำมาใส่ทิ่มเลยจ้ะ เอาทิ้งเลยค่ะ ใช้ไม่ได้เลย หรือ คุณจะเอาไปทำ อะไรอย่างอื่นที่ มันใช้ไม่ได้ เอาไปใช้อะไรใช้ไม่ได้ นอกจากเอาช้อนขูดๆ แล้วก็อาจจะเอาไปทำ กล้วย ที่ไปผสมกับแป้งแล้วชุบทอดอีกทีนึงนะคะ เออ แบบนั้นก็น่าจะได้อยู่ แต่อย่าเอามาทอดโดยเด็ดขาด นะคะ อันตราย อันตรายตรงไหนรู้ไหม อันตรายตรงที่เวลาลูกค้ากินเข้าไปเนี่ย เคี้ยวเจอเมล็ดเนี่ย ถ้าคน ถ้าเป็นผู้สูงอายุหน่อยนะ เมล็ดเขาแข็งมากแล้วมันไม่ดี พูดง่ายๆว่ายำเข้าไปติดฟันเลยจ้ะลูกค้าจ๋า อย่าหาทำเด็ดขาด อย่านำมาใช้เด็ดขาด ทิ้งเลยค่ะทิ้ง กล้วยชนิดแบบนี้เด้อนี่ แก่อยู่แต่ว่าหันแก่แบบ แบบโค้งๆงอๆแบบนี้ กล้วยน้ำว้าคือกันแต่ว่าว่าง่ายๆว่าเราบ่ต้องไปโทษคนขายดอกเด้อจ้ะ คนขายเขาก็บ่ฮู้ภายใน บ่ฮู้ภายในว่า อันมันสิมีเม็ดบ่หยังบ่จั่งซี้เนาะเขาก็บ่รู้ว่าต้นใดเป็นต้นใดเฮาซื้อมาแล้วเฮามาเห็นแบบนี้น่ะอย่าใช้เด็ดขาด เอาทิ้งเลยค่ะ ทิ้งเลย มีแต่เสียไม่ได้ประโยชน์เลย ทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายเงิน ถึงแม้ว่ากล้วยหน้าพรรษาจะแพงแน่ผู้ใดมีกล้วยส่ำมีทองคำแพงแน่เด้อจ้าเด้อแต่ว่าในเมื่อมันใช้การใช้งานบ่ได้มันอันตราย เอาถิ่มเลยดีกว่า ถิ่มเลยเด้อจ้าเด้ออย่าไปใส่เด็ดขาดเลย แต่ว่าในกระทะนี่บ่มีเม็ดจ้ะ ลำจวนเห็นแล้ว ลำจวนเห็นในปัจจุบันทันด่วนเลย ลำจวนก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนี่จ้ะ ถ้าเห็นกล้วยลักษณะแบบนั้นเอาถิ่มเลยเด้อจ้าเด้ออย่าเอามาทอดเด็ดขาดเลยเด้อ เสียลูกค้าเลยจ้ะ เม็ดกล้วยน่ะ แข็ง เม็ดน้อยๆแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเม็ดใหญ่ห่างๆเฮายังพอแกะออกได้แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าอันนั้นแข็งบ่ได้ยำเข้าไปติดแข้วติดฟันเลยจ้ะ ห้ามนำมาใช้เด็ดขาดเลยเด้อจ้าเด้อเสียให้เสียลูกค้า สังเกตเอาชนิดเวลาเฮาไปซื้อกล้วยน้ำว้าน่ะ ไปซื้อกล้วยน้ำว้าแล้วก็เบิ่งว่าเออกล้วยลักษณะนี้หน่วยสั้นๆป้อมๆจั่งซี้เขาสิมีเม็ดข้างใน แต่บางทีคือคือบอกง่ายๆว่าแม่ค้าที่เพิ่นเอามาขายให้เฮาเขาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิมีเม็ดอยู่ข้างในเขาก็บ่ได้ตั้งใจดอก อันนี้อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกัน เด้อจ้าเด้อเอาเอาให้เบิ่งส่ำนี้แหละ เดี๋ยวกล้วยลำจวนสิพอขึ้นแล้วเอาถิ่มเลยเด้อจ้าบ่ต้องเสียดาย เอาคลิปนี้เอาให้เบิ่งนี่แหละเด้อจ้าเด้อเอาถิ่มเลย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอันใดเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆให้แม่ค้านำกัน มือใหม่มือเก่าก็ดี ให้เพิ่นเห็น ถิ่มเลยจ้ะลักษณะกล้วยแบบนี้เด้อพยายามเลือกได้ก็เลือกอย่าจะเอาแบบนี้มาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้แน่กดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจลำจวนพ้ออันใดดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟัง ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า